นี่คือการเล่น Minecraft ธรรมดาสั้นๆ ที่ผมได้ทำการใส่ mod มาสาม mod ลบหนึ่งคือมี mod หนึ่งที่ผมไม่เจอเลยอะนะ ซึ่งมีอะไรบ้างดูในคลิปเลย
ปัญหาคือเองรู้ใช่ไหมว่าเราเราทำการใส่ mod อะไรมา รู้ไหม
เออปุ้นแต่เขานี้แร่เยอะเนี่ย
ใช่แต่ว่าด้านซ้ายเป็นภูเขาไฟแล้วเราไปที่ที่ด้านล่างก่อนไปด้านล่างโคตรสวยดูดิ เองรู้ไหมว่าใส่ mod อะไรมาบ้าง
เออ voice chat เออไม่ใช่เออมัน
mod ตัดต้นไม้พี่พร เริ่มใส่ mod ตัดต้นไม้มา ต้นไม้มันไม่ล้ม
เออไม่เป็นไร
ผมใช้ชีวิตไม่ได้กันที่ไม่มี mod ตัดต้นไม้ไว้
คนเล่นเวทแล้วมันชินแล้ว
ผมผมไม่ชินพี่ มันช้าเกินไปผมรับไม่ไหวโอเคอย่างแรกเลยเว้ยคือ mod เนี้ยเราใส่มาสาม mod ที่เป็นที่เป็น mod ผีนะ ปัญหาคือเราไม่รู้ว่ามันใช้งานได้ไหม เราบอกไว้ก่อนเลยว่าเราไม่รู้ว่าใช้งานได้ไหมต้องเล่นก่อนว่ามันจะเกิดผีไหมนะ
เราก็ต้องพยายามไปเรื่อย
ตัดไม้ โอเคเราของเก็บของจากตรงนี้ก่อน แต่เราจะไปออกไปชนภัยกันเพราะว่าตอนนี้มันดูไม่น่าอยู่เท่าไหร่
ๆไอ้ปุ้นมีไม้เหลือไหม
เออมีมีมีเดี๋ยวนะมันจะมืดแล้วเหรอ ที่จัดปอน
มอสผีก็ยังไงปุ้น
สวยละเดี๋ยวนะปอน มันจะสร้างอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปเช็คก่อนเฮ้ยเหล็กเต็มเลย ปัญหาคือจะมืดแล้ว กูเหล็กก่อน แค่นี้ก่อนจะมืดละปอนจะมืดแล้วเดี๋ยวเอาท่านเอา
อ๋อ
จะมืดแล้วจะมืดแล้วปอนขุดหลุมด่วนขุดหลุมด่วนขุดเหมืองด่วนเองบ้านชั่วคราวก่อน
โอเคโอเคโอเค
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวเอ็งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านบนอยู่ด้านบนตรงนี้ตรงนี้เลยปอนปอนเออตรงนี้แหละตรงนี้แหละปอน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยคนหน่อยช่วยคนหน่อยปอน ตัวครับตัวครับตัวครับหน่อยตัวครับหน่อย
อยู่อยู่กันแล้ว
วางวางวางเดี๋ยวครับประตู เพราะว่างอะไรตรงนี้เนี่ย มันไม่เข้าใจว่าทำไมประตูมันชอบมาขึ้นมาเป็นสามอันวะทำไมเขาไม่ทำเป็นสองอันประตูไปเลยไปเลยวะ เวลาวางมันชอบเหลือเศษอะ
อืมไม่รู้ไอ้ปุ้นปุ้นเอาท็อตไป
เอาไปเอาไป หรือว่าอยากจะออกไปตอนกลางคืนล่ะ
เราไม่เสี่ยงไว้เราไม่เสี่ยงเดี๋ยวปุ้นปุ้นคือผีนี่มันจะโหดโหดเลยไหมหรือว่า
ไม่แน่ใจยังไม่เคยเล่นมันจะมีผีหนึ่งที่เราโคตรกลัวมากมันเป็นคลิปใน YouTube ที่โคตรน่ากลัวของด็อกเตอร์นอร์เวย์นอร์เวย์เออใช่ ได้ด็อกเตอร์โนแวร์เออ
ไม่ใช่คือให้ผมอยู่อย่างสงบเนี่ย
แล้วก็มี mod อีกตัวนึงที่คล้ายๆกับ Alien Xenomorph อะเออที่มันจะมีตัวอ่อนแล้วก็ตัว อ่าตอนโตมันอะ แล้วก็จะมีตัว อะไรวะลืมละ อ๋อแล้วก็จะมีตัวแบบ before คือเป็นผีที่มีแค่หน้าแบบแบบเหมือนแบบเหมือนเป็นแบบใน Roblox หนึ่งอะจำชื่อไม่ได้
โบร
จำได้ไหมที่เป็นเกมวิ่งหนีในใน Roblox อะจำได้ปะ ที่เป็นหน้าแบบเป็น พี เอ็น จี อะหน้า พี เอ็น จี อะแล้วก็อะไรเราอะ
อ๋อ
น่าจะเป็นมันน่าจะมีแบบนั้นด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ
เรากลับไปใช้ชีวิตสงบสงบในเบสล็อก
ไม่ได้เว้ย เฮ้ยเสียงแหบอะกินน้ำแบบ
เดี๋ยวทำไมมันติดไฟได้วะ
<coughs> สั่งรับ <coughs> สลักน้ำ <coughs> ช่วยด้วย โอ้ my god
ไหวไหมเนี่ย เอามาครับพี่เอ็กนะ
ช่วยช่วยด้วย
เอาลงเอาเหล็กไว้ในกล่อง
ใช่โอ้สลักน้ำ
ตายยังตายยัง
โอ้ยไม่รู้อะ
เดี๋ยวพูดเราเราสู้มันได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันไม่บอกไม่เคยเล่น
ผมไม่น่าได้นะตรงนี้เออลืมไปต้องคราฟโลกก่อนดีกว่า
เหมือนมีตัวหนึ่งสู้ได้นะมั้งนะไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยเล่นผมไม่เคยเล่นนะพี่พี่ต้องจำใจเว้ย
ไปไอ้พวกมันถึงเวลาแล้วบุ๊ก
ไปนึงพี่พี่ไปนึงไปนึงใจเย็นพี่ผมนั้นก่อนเก็บของก่อน
ลุยลุยลุย
เออจะบอกไม่รู้ว่าเราคิดไปเองไหมนะแต่วิ่งโคตรช้าไอ้น้องวิ่งดิซึ่งมันวิ่งช้ามากอะไม่รู้
หน่อยหน่อยมันหน่วงมันหน่วงเฉย
ไม่ใช่แล้วว่ามันช้ากว่าปกติมากเลยปกติรู้สึกวิ่งเร็วกว่านี้เยอะอย่างแรกเลยเว้ย เราขอใช้มุมมองแบบนี้ เราขอไม่ใช้มุมมอง first person นะรู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก ปอนปอนปอน
ๆว่า
เห็นเห็นด้านหน้าไหมเป็นเป็นภูเขาไฟว่ะ ก็ด้านล่างเป็นทุ่งทุ่งหญ้าทุ่งใบไม้ เสียงเฮ้ยไอ้ปอน
คุณระวัง
เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรไม่เอาแล้วไม่เอาเราเข้าแล้วเราเข้าแล้วเราได้ยินเสียงหัวเราะอะไรไม่รู้
ไม่เห็นได้ยินเลย
เสียงเฮ้ยไอ้ปอน แล้วนี่โคตรเบาเองว่าไม่เอาแล้วไม่เข้าแล้วเราเข้าก่อน ไม่รู้จะได้ยินกันไหมนะเมื่อกี้แต่มันโคตรเบา ที่เราไม่เอาละ ไม่เอาละไม่เอาละ เสียงมันน่ากลัวกันเราไม่เอาละ
โคตรเบา
มันเสียงมันเบามากแต่ได้ยินเสียง
ประมาณไหนประมาณไหน
มันไม่เสียงแบบเฮ้อเฮ้อแบบเมื่อกี้
วัวเปล่า
อยู่แต่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แต่อันนี้
หูตัวอะไรผ่านมา
ฮะ
หูตัวอะไรผ่านมา
ฮะฮะฮะเอาดีเอาดี
<laughs> เอาดิเออ
เอาดี
เออ
ดีจริง อันนี้พูดจริง
ไม่รู้
จริงเหรอเมื่อ
มันผ่านรูเล็กๆก็ตัว
เอาดีเมื่อกี้จริงเหรอ
แต่มันเร็วด้วย
จริงเหรอเมื่อกี้จริงเหรอ ไอ้ปอน ไอ้ปอนเรากลัวจริงไอ้เรากลัวจริงไอ้ปอน
เริ่มได้ยินเสียงซาวอะ
ผมไม่ผมไม่ได้เสียงอะไรตอนนี้
ไอ้บุญเลิกเล่น
ไม่เอาต้องเล่นได้ต้องเล่น
ไม่ อุดอุดประตูอุดประตูอุดประตู อุดประตู
โอ้ โอ้ยตกใจเสียงตกใจเสียงเองว่างอ่ะไม่ไม่เปิดก่อนจะได้เห็นจะได้เห็นจะได้เห็นเว้ย
พี่ชาย
เดี๋ยวนะหยุดเบาๆก่อน โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเว้ย
โหปุ้นมันเล่นตอนคืนแล้วเราจะนอนหลับ
ตอนเช้าเองไม่เล่นนะ
พี่ชายโปรหนีและหนี
เออขุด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 ก่อนขุดก่อน ไม่เอาไม่ไม่กล้าเปิดผมไม่กล้าออกไปอ่ะ น่ากลัวเกินโอ้ย ปอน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 เสียงหัวใจ
อะไร
เสียงวิ่ง ปอนปอนมานี่ด่วนมานี่ด่วนได้ยินไหมได้ยินไหม
หัวใจหัวใจ ได้ยินได้ยิน มันแสดงก็มันมีอะไรเข้าใกล้
รู้ว่าเป็นตัวอะไรอยู่ด้านบนแน่นอน แน่นอน ปอนปอนอย่างเงียบ ปอนปอนปอน
กำลังใช้สมาธิอยู่
ปอนอย่างเงียบไม่เอาไม่เอาไม่เอาใช้สมาธิเว้ยคลิปที่เราเองก็เป็นใช้สมาธิอยู่อย่างเงียบโคตรน่ากลัว
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ เช้าแล้ว
มันเสียงเหมือนอะไรบางอย่างไม่รู้แบบ เสียงพูดมันเบาๆอ่ะ เอาไอปอน ไอไอปอนไอปอนไอปอนไอ
มันอยู่ข้างบน
mod มันคือ achievement The Revenant ไอ
ว่า
mod นี้มันคือ mod ที่คล้ายๆกับ คล้ายๆกับอ่า Xenomorph ขึ้นไหมลองขึ้นไปไหมแต่เก็บของ
ขึ้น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  ไปโบกเลยโบกเลย
เก็บเก็บของไม่เก็บของให้หมดเก็บของให้หมดก่อน เราไปไปสำรวจไปสำรวจพอไปสำรวจพอ เอ้ยเริ่มเริ่มใส่ mod มอลเทเวอร์ไอ้มอลเทวีไอ้ว่า มันต้องมากกว่ากดอีกอัน
คุณได้ยินเสียงเดิน
ใช่ เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวนะ
ไอ้ปุ้ยปุ้นจะยินไม่เก็บของเลย
อีกเปิดดิเอมิโล อีกเปิดดิเอมิโล
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกเปิดดิเอมิโล
มันยังอยู่เลย
มันยังอยู่ดิตายคือตายเว้ย
เราอย่าไปกลัวไม่พุ่นคือ
ออกเดี๋ยวนะแล้ว
มีมีอะไรช่วยได้หมด
จะบอกอย่าลืมนะว่าถ้าเราเปิด before อีกแล้วเหรอ หมดเลยนี่หว่าไอปอนมันมาหมดเลยสองตัว
อะไร
mod before
อีกตัวคืออะไร
พี่เป็นหน้าสักอย่างอะปอน จีเลส
ตอนเนี้ย
ไอปอนอย่าลืมว่าถ้าเราตายอะเราจะเกิดด้านบน
ของไม่มีเลย
<laughs> มีแค่วิธีเดียวเว้ยคือ เก็บของไอปอนนั่นนะนั่นนะ
โอ้ Xenomorph Xenomorph
มันไม่ใช่ Xenomorph หรอกแต่มันคล้ายๆอ่ะ ไอปอนจะเปิดประตู
ไหนดูดิดูดิ
ไอยเปิดแล้วตีเปิดแล้วตีเว้ยมันเขาไม่ได้เปิดเปิดตี
โอ้ลูก
อาจีเลส
ลูกมันทำลายได้มันทำลายได้
ไม่ไอปอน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  เอาไอดีปอน ฮะ ไอปอนปอนเดี๋ยวช่วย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 ไอปอนคือเราจะตายแล้วเพราะเรามี อาหารอยู่น้อยมากเพราะฉะนั้นให้เราเป็นหน่วยกล้าตายเราเองทุบเลย
โอ้ปุ้น
ทุบ
อาหารเราหมดแล้ว
ทุบไปนี่เลย
ไปบวก
ไปทุบทุบแล้วหนีนะเราจะลองวิ่งหนีให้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 ไกลนะวิ่ง อาจีจะสองตัว
เดี๋ยวไม่มีอาหาร
สองตัวไอปอนสองตัวสองตัวเฮ้ยจีละช่วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ
ไอ้บ้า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 เอ๊ะล่อมันออกมาล่อมันออกมาล่อมันออกมา ล่อมันออกมา ล่อมันออกมาเว้ย
มีตัวเดียวนี่ ไอ้ปูน
เฮ้ย เราก็ตายเหมือนกันนะ อ้าวจีละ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 
จีสุ ฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่าไงเราก็ตายเหมือนกันนะ
โอ้สองตัวเลยวะ
มันลอยไปอยู่อยู่ด้านหน้านี่เลย อ้าอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย จีละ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  ไอปอนอยู่นี่อยู่นี่ปอนปอนอยู่ไหน
พูดแย่แล้วมันเปลี่ยนร่าง
ห้ามเป็นร่างอะไรอ่ะ
มันเปลี่ยนร่างแล้ว
เราช่วยเราด้วยไอปอน
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
โอเคพวกเราต้องรีบ หนีแล้วแหละปอน
ไอ้พวกตัวพวกนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เว้ยแต่ว่าไอ้มันมีไอ้อีกสองตัวที่เองบอกอะ
ใช่ ปอนเต็มตัวนะเต็มตัวหนีนะปอนวิ่งวิ่งไหนวิ่งวิ่งไหนขวาขวาขวา
ไปเลยไป ลงลงล่าง
ตัวนี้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 
คือปุ๊คือปุ้นเราต้องหาที่โล่งๆที่มันแบบไปไปที่อื่นได้ไม่งั้นเราจะหนีไม่ได้เว้ย
ปอนมันอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่าไอ้ปอนขึ้นมาเลยมันอยู่อยู่ด้านล่างสุด
โร
ปอนดิผิดทางไปทางอื่นไปทางอื่นไปทางอื่น
โบร
ไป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 ฝั่งซ้ายไปฝั่งซ้ายอ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
โรฮอสปอตโอ้มีถ้ำด้วยวะขุดหน่อย
อย่าเลยปอนอย่าเลยปอน
อุ้ยเหล็กเยอะจัด
ก็ได้นะแต่แต่ระวังตายนะ
ไหนช่วย
ไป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 รอผมด้วยรอผมด้วยทางนี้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 
ปุ้นเองจะอยู่ที่โลกหรือว่าจะอยู่แบบ
ไม่รู้แต่ไม่ใช่ที่นี่แน่ๆคือปัญหาคือเองกับเราปิงเยอะมากเว้ย
อยู่ต้นไม้
เราเราเห็นเองแบบปอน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 ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยปอนปอนปอนเฮ้ยเมื่อกี้อยู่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 หน้าแล้วก็หันไปทางอื่น
อะไร
ไอ้ชิดอะไรวะไม่รู้วะ
ไม่มันได้ยินเสียงว่าเองแครกอะไร
ใช่หนีหนีหนีไปแล้วไม่ไม่ต้องไม่ต้องสนใจแล้วพูดได้หนีเถอะหนีเถอะขอร้องขอร้องขอร้อง โอ้ยชิดชิดกลัวกลัวไอ้ปอนอย่าทุบอย่าทุบอย่าทุบขอร้องไอ้ปอนอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม โอ้โอ้หนีหนี
ขึ้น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 
ต่อ
อันไหนอันไหน
อันไหนก็อันนั้นสุดอันนั้นสุดต่อบล็อกขึ้นนะ
ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อบล็อก
ต่อบล็อกขึ้นนะ โอ้โอ้ไอ้ปอนไอ้ตกใจ โอ้ตกใจถาวรไอ้ปอนมาช่วยด้วยช่วยด้วยปอน ไอ้ปอนช่วยด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ปอนอยู่ด้วยกันอยู่ไอ้ชิได้ได้ได้
โอ้อะไรวะ
ปอนช่วยด้วย
โล
ไอ้ปอนช่วยด้วย ไอ้ปอนอย่าอย่าอย่าลงมาไม่รู้ไม่รู้เอ็งลงมาแล้วก็วางไม่รู้อะไม่รู้แล้วไอ้แต่
เอาไง bro
ไอ้ปอนเสียงอะไรวะเราตายก็ตายวะไอ้ปอนเราไม่กล้าตายปอนเองตายเพราะเราได้ไหม
โอ
ผมไม่กล้าตายลงมาลงมาสิบวิสิบวิสิบวิ
้ย หัวใจแล้วว่าจะหมดแล้วเนี่ย
สิบวิสิบวิสิบวิ จะรีบขึ้นนะรีบขึ้นนะรีบขึ้นนะ
เออเออเออไปไปไป ลูกมันมามันมามันมา
อะไรมาอะไรมาอะไรมา
ปุ้น
ปอนปอนปอนขึ้นมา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 ไอ้ปอนปอน
จะตาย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  บู
อะไรวะอะไร อะไรอะไร
คืออาหารหมด
แล้วก็อาหารหมดเหมือนกัน
เอาแล้วเดี๋ยวเริ่มใหม่
ไอ้ปอนไอ้ปอนด้านล่างด้านล่างด้านล่างเมื่อกี้มันตัวอะไรไม่รู้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ปอนไอ้ปอนมันบินได้มันบินได้มันบิน อะไรวะอะไรวะ ปอนเราค้างไอ้เอาเอา what the fuck ฮะเห เหปอนเป็นไงมันสรุปมันหลุดใช่ไหม ปอนเอาไอ้มอดเมื่อกี้ออกไปเอามอดเมื่อกี้ออกไปปอน
ไปเลย
เอามอดเมื่อกี้ออกไปเลยเราลบออกแล้วไม่เอามันละ
เดี๋ยวพวกมันมีตัวอะไรบ้างตั้งแต่ Xenomorph อ่ะ
แล้วก็มี ด็อกเตอร์ Nowhere อีก
โอเค mod ของ ด็อกเตอร์ Nowhere นะครับ ผมพยายามหามันมาเป็นแบบชั่วโมงกว่าๆแล้ว แต่ว่าก็นั่นแหละไม่เจอเลยครับ